สวัสดีครับ ผมหลุยส์ชวนชื่นนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องสุขภาพของตัวเองก่อนนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเยอะมากค่อนข้างเยอะมากนะครับผมมีร้านอาหารรับการแสดงด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายการละครและผมยังเป็นนักกีฬาอีกนะครับผมเล่นกีฬากอล์ฟผมเล่นกีฬาเตะฟุตบอลทีนี้ผมเป็นคนที่ใช้ร่างกายเปลืองมากใช้ร่างกายเยอะมากครับตอนที่เราสมัยที่เราวัยรุ่นเนี่ยตอนที่เราอายุสักไม่เกิน30จนถึง40เนี่ยเราร่างกายเราก็ยังพอรับไหวกับกีฬาที่เราเล่นกับงานที่เราทำแล้วก็เรื่องอาหารการกินบางอย่างเราอาจจะขาดแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่ได้ไปหาหมอดูแลสุขภาพอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย แต่พอเราเริ่มอายุ50ขึ้น ร่างกายเราเริ่มโรยลาเริ่มทำงานเริ่มเหนื่อยมาก แค่เล่นกีฬาบางครั้งเนี่ย จากเราเคย เล่นฟุตบอลได้45นาทีเต็มๆเนี่ย เราลงไปได้แค่สัก10นาทีนะเหมือนเราชีวิตเราเหมือนจะตายอยู่ในสนามเลยนะฮะเราก็เริ่มจะรู้แล้วว่าร่างกายเราเริ่มถดถอยนะฮะกำลังและร่างกายสมองความคิดทุกอย่างเราถดถอยไปหมดทุกอย่างมันเริ่มช้าลงหมด เราก็โอ้ยทำไงดีกับร่างกายตัวเองที่มันเริ่มแย่ลงและกับการที่ผมเป็นคนที่เล่นกีฬาค่อนข้างหนักนะผมเป็นนักกีฬากอล์ฟที่เล่นมาประมาณ10กว่าปีแล้ว แล้วผมก็จะมีปัญหาเรื่อง ปวดข้อกระดูกเพราะเราใช้กล้ามเนื้อที่ค่อนข้างสูงแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ข้อดีอย่างหนึ่ง ผมไม่มีเรื่องเกี่ยวกับไขมันหรือเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตแต่มีบางครั้งผมจะเจอปัญหาเรื่องความดันต่ำที่ว่าเราสามารถวูบหรือหน้ามืดอะไรประมาณนี้ฮะ ก็อาจจะเป็นด้วยเลือดเราข้นเกินไปหรือว่าร่างกายเรามันใช้งานหนักจนเกินไปแล้วก็เราก็เป็นคนที่ผมเป็นคนที่ทำงานเยอะคิดงานแล้วก็จะเป็นคนที่หลับยากผมจะนอนแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีตี 3ตี 4ตี 2อย่างช้าสุดคือตี 2นะฮะตื่นมาบางทีเราเริ่มอายุมากเราจะเริ่มตื่นเช้า8-9 โมงในตื่นแล้วแต่ไม่รู้ว่าตื่นมาทำอะไรแล้วก็ตื่นมาแล้วก็งัวเงียแล้วก็ไปไหนไม่ได้แล้วก็ต้องกลับไปนอนเหมือนเดิมแล้วก็มาตื่นอีกทีนะบ่ายโมงเที่ยงบ่ายโมงอะไรประมาณนั้นเลยแล้วก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายร่างกายเราเริ่มไม่ไหวหรือเปล่าเรื่องสุขภาพเราเริ่มไม่ดีหรือเปล่าแล้วจน เราก็พยายามหาอะไรที่มาทานที่มันว่าจะเป็นอาหารเสริมวิตามินต่างๆนะครับแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาที่จะกินยากินอาหารเสริมตามกำหนดเวลาที่เขาจำกัดได้เช้ากลางวันเย็นหรือก่อนนอนอะไรก็ตามนะครับแต่มี เพื่อนศิลปินด้วยกันแล้วก็คนในวงการไม่ใช่แค่คนเดียวนะก็หลายๆคนก็แนะนำ อาหารเสริมตัวนี้เรามีมาไม่เชื่อเอ้ยมันจะช่วยเราได้จริงเหรออะไรประมาณนี้ฮะแต่นี้ว่าอ้าวพี่เอาไปกินก่อนแล้วกันพี่เอาไปลองกินดู กินก่อนนอน ผมก็แค่ได้กินก่อนนอนแต่จริงอาหารเสริมน่ะเขาก็จะกินกันเช้ากลางวันเย็น แล้วแต่เอาความสะดวกของแต่ละคนแต่ผมก็ลองเอามาทานแบบง่ายๆที่เราสะดวกที่เราจะกินในขณะนี้ก็คือก่อนที่เราจะนอนนะฮะเพราะบางทีเราตื่นเราจะทำงานเราก็ไปเลยเราก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าต้องกินอะไรออกไปจากบ้านแต่กลับมาเนี่ยถ้าเราจะนอนเรามีโอกาสที่จะได้ใช้สิ่งเนี้ย กินนะผมลองกิน อาทิตย์แรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันหลับง่ายขึ้นนะเหมือนพอเรากินไปประมาณสักไม่เกิน1ชั่วโมงเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเริ่มแบบเราเริ่มเคลิ้มๆเว้ยนะฮะเราเริ่มดูหนังอ่านหนังสือเราเริ่มเคลิ้มๆแล้วก็หลับแล้วพอเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เอ้ย ร่างกายเราเอ้ยมันดีขึ้นนะสมองเรามี มันตื่นแล้วเรามันไม่รู้สึกเพลียไม่รู้สึกเหนื่อยกับมันเลยนะฮะแล้วผมเป็นคนตีกอล์ฟที่ออกอยู่กลางแดดเนี่ยเป็นเวลานานๆผมรู้สึกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือเรื่องการปวดข้อปวดกระดูกของเราเนี่ยแล้วผมเคยผ่าหัวเข่ามานะผมผ่าหัวเข่ามาเอ็นหัวเข่าขาด แล้วก็หมอนรองกระดูกผมแตกนะฮะ แล้วก็เราก็รู้เอ้ยเรากลับมาเตะฟุตบอลเราตีกอล์ฟได้เกือบเท่าปกติที่เราเคยเล่นเมื่อสมัยก่อน ตอนที่เราร่างกายยัง firm ๆอยู่นะฮะมันก็เริ่มดีขึ้นกับตอนนี้เราอายุ50กว่าแล้วเนี่ย เราเอ้ย เรากลับมามีชีวิตชีวากับร่างกายมากขึ้นผมก็เลยเริ่มทานจาก step หนึ่งเป็น step สองจากก่อนนอน มากินเป็น อาหารเสริมในช่วงเช้า พอผมกินมาสักเดือนหนึ่งผมรู้เลยว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้ร่างกายผมเนี่ยดีขึ้นดีแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับผมเป็นคนอินดี้อยู่แล้วกับเรื่องการโฆษณากับเรื่องอาหารเสริมต่างๆที่วิตามินนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้อะแต่ผมลองทานตัวนี้ดูแล้วเอ๊ะผมว่า แค่นี้มันก็คงน่าจะเพียงพอสำหรับร่างกายที่ว่าแล้วผมได้เป็นภูมิแพ้ ค่อนข้างหนักนะครับเป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่น ถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนโดยกระทันหันเนี่ยออกไปเจอกลางแดดแล้วเข้ามาในห้องแอร์ผมจะมีการจามมีการ รู้สึกว่าตาเราจะคันจะนู่นนี่นั่นมันก็เริ่มหายลงเพราะเมื่อก่อนนี้ผมต้องใช้ยาทาแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วผิวพรรณเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นนะเมื่อก่อนผมตีกอล์ฟแล้วฝ้ามันจะขึ้น อันนี้รู้สึกจากตัวเองนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีผลกับอาหารเสริมตัวนี้หรือไม่นะครับก็อยากจะแนะนำบอกต่อนะครับว่ามันดีจริงๆถ้าไม่ดีก็ไม่อยากจะบอกต่อนะครับเพราะว่าผมเป็นศิลปินและเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็ผมก็พยายามบอกต่อเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่เป็นเบาหวานความดัน โลหิตจางหรือปวดข้อกระดูกมีไขมันในเลือดกติสลายสูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็ลองให้ทานแล้วเพื่อนก็บอกว่าโอเคนะฮะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชาวบ้านทั่วไปหรือท่านที่ทำงานหนักก็ลองเอาไปทานดูนะครับมันดีจริงอย่างที่ผมพูดไหม ดีดีออยนะครับคืออาหารเสริมที่ผมทานอยู่นะครับก็ลองเข้าไปหาข้อมูลก่อนได้นะครับหาข้อมูลใน Facebook ใน Google นะครับพิมพ์ไปเลยครับ BD Oil นะครับอาหารเสริมนะฮะก็จะมีข้อมูลต่างๆที่ท่านจะได้ศึกษาเพิ่มเติมมากกว่าที่ผมพูดออกไปแล้วก็ไปศึกษาสรรพคุณต่างๆดูของว่า DD Oil เนี่ยมีผลกับร่างกายของท่านที่จะไปช่วยซ่อมแซมและ ดูแลร่างกายของท่านได้ส่วนใดบ้างนะครับนะฮะแต่จริงๆแล้วน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยนะฮะบางท่านเคยทานน้ำมันมะกอก1ช้อนน้ำมันมะพร้าว1ช้อนก่อนนอนหรืออะไรก็ต่างๆแต่นี่เอาทั้งหมดนะฮะ8ชนิดนะครับเข้ามารวมอยู่ในแคปซูลเม็ดเดียวท่านสามารถดูแลได้ทุกส่วนของร่างกายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเรื่องการนอนหลับเรื่องเลือดเรื่องหัวใจกับเรื่องผิวพรรณต่างๆช่วยท่านได้เยอะฮะจะมีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันงาหม่อนน้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าวถั่วดาวอินคาผงขมิ้นและน้ำมันกระเทียมนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับกินดีแล้วผมอยากจะบอกต่ออยากให้ลองทานกันจริงๆนะครับถามว่าวัยรุ่นทานได้ไหมทานได้หมดนะครับมันเป็น อาหารเสริมบำรุงสุขภาพจริงๆนะครับลองไป search หาลองทานกันดูครับแนะนำครับ